สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็มาต่อนะครับคลิปนี้กับเจ้า รถไถฟอร์ดนะครับ 4630 3 สูบ เก่านอกคันนี้นะครับผมก็ นำมาส่ง ท่านลูกค้านะครับ ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ คันนี้นะครับเป็น Ford 4630 3 สูบเก่านอกนะครับนำเข้า โดยผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับเดี๋ยวผมพา ท่านพี่น้องสมาชิกมารับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับก็ได้ ทำการ รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอน เอารถขึ้น รถมาส่งนะครับตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับเช้าอีกวันหนึ่งนะครับมาถึงที่จังหวัด ชลบุรีนะครับก็ เดี๋ยวรีวิวตอนกลางวันให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อู่ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับโอ้ รถ เยอะแยะเลยครับพี่น้องครับนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับหารถอยู่ก็ มาดูมาชมกันได้เลยนะครับที่ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับวันนี้ผมก็ได้นำ รถคันนี้นะครับมา ลงที่ อู่ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับ เพื่อที่จะ ท่านลูกค้านะครับได้ประสานงานกับทางอู่ ในเรื่องของ ติดตั้ง ชุดตักนะครับรถคันนี้ลูกค้าจะเอามา ติดตั้ง เป็นชุดตักนะครับ ซึ่งท่านลูกค้าก็ได้ สั่งจองไว้กับเฮีย นะครับที่ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับวันนี้ก็ พอ เราทำเสร็จแล้วนะครับก็ให้ นำมา ส่งนะครับที่ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมา พาพี่น้องมาชมนะครับในเรื่องของ ตัวรถนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผลงานของ ทางผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามพร้อมด้วยช่างนายนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ ก็ตัวรถมาเดิมๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ สีมันก็อย่างสี่แหละ ถ้าท่านใดติดตามก็น่าจะเห็นนะครับ แล้วท่านลูกค้าก็ให้เรานะครับบิ้วใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ เกือบ 100% ก็ว่าได้นะครับ ก็ ในเรื่องของสีนะครับ สีตัวรถ ก็เครื่องเกียร์ เป็นสี เทานะครับ เป็นสีเทากัน ในส่วนของ body ในส่วนของเปลือกเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินฟอร์ดนะครับ ปกติ แล้วก็เปลี่ยน ชุด ซีลชุด รั่วซึมต่างๆนะครับ อันไหนที่ไม่ดีนะครับ ท่าน เฮียก็แกก็ให้เปลี่ยน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงที่ ให้เกียรตินะครับ เมตตาลูกหลานนะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามพร้อมด้วย ช่างนายนะครับ อู่ธนพลแทรคเตอร์มหาสารคามนะครับรถไถฝึก <laughs> กอง ก็เปลี่ยนเป็นกองเทอร์โบนะครับ ในส่วนของ ของเหลวนะครับ อันนี้คือผมแถมเปลี่ยนให้เฮียทั้งหมดเลยนะครับ ของเหลวนี่คือ ในส่วนของผมที่ทำให้เฮียนะครับ เบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับนะครับ เบาะก็มาแบบ สนิมเต็มห้องก็ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผม ติดตั้งพัดลม คนขับ อันนี้คือเฮียสั่งเพิ่มนะครับ หลังคาเดิมนะครับ ชุดหลังคาเดิมเก็บสีทำสีเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ กลางนะครับ แล้วก็มีเกียร์ shuttle ครับดีครับใส่ดีนะครับ ใช้ดีมากเลยบอกเลยว่าท่านใดนะครับ ที่หาอยู่บ่อยากได้รถง่ายหลายนะครับ อยากได้รถสองเพลา เป็นฟอร์ดสองเพลาสามสูบนะครับนี่ หุ่นมันดีประมาณนี้อันนั้นสูบอันนั้นในเพลาเดียวนะครับอันนั้นคือเพลาเดียว แต่เป็นรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นใหญ่ละนี่จังสี่เป็นเพลาเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองเพลาแล้วก็คานหน้าคาราโลนะครับ คานหน้าคาราโล ท่านใดที่ หาอยู่นะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 083-454-4565 083-454-4565 ครับ เป็น รถไถนำเข้านะครับ อย่างนี้เลยเนี่ย นำเข้าคือเฮียเพิ่นนี่แหละครับ ของเฮียเพิ่นจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับจะเป็นรุ่น4สูบ 6สูบขึ้นไปนะครับ ผมบ่รู้ว่า3สูบมันอาจสิมีบ่ นะครับ ในส่วนของผมคือ จะมีเป็น3สูบนะครับ หรือท่านใดอยากได้4สูบ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สั่งจองได้นะครับ ไปแล้วเรามาดูกันต่อนะครับคันนี้ก็ เพิ่มแขนกลางเข้ามานะครับ อันนี้ก็ แถมนะครับตัวนี้ก็แถม เป็นค้ำหลังนะครับ ก็ ไฟถอยสปอตไลท์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พวก ซีลล้อทุกอย่างนะครับ ซีลต่างๆก็ เช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางท่านลูกค้าก็ให้ผมเอามาส่งที่ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้ มี ส่วนร่วมนะครับ ได้ ก็ถือว่าได้เข้ามา หาเฮียอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่น ไปสั่งงานลูกน้องครับบ่ทันได้มาหา นะครับ ก็ เพิ่นเห็นถ่ายคลิปอยู่เพิ่นเลยบ่ทันได้มาหาเฮียสมบูรณ์นะครับ เฮียใจดีมากๆเลยนะครับ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ซึ่งผมก็ได้ รับคำแนะนำดีๆจากเฮียเยอะแยะเลยนะครับเฮียเพิ่นก็แนะนำ ให้ดีหรือว่าเวลาบ่มีอะไรบ่มีหยังเพิ่นก็ ขายให้พวกผมนะครับก็ กราบขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงอีกเทื่อนึงนะครับ ก็ โอ้โหนี่คือดีเลยมากดีเลยแหมเคียงเพิ่นบ่ล่ะ นะครับ ซื้อ โอ้ สุดยอดสุดยอด 7,600เก่านอก เท่าเดียวครับ สวยๆรถเก่านอกสภาพสวยๆเลยนะครับนี่แห้งๆเลย นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ รถใหม่ๆก็มีนะครับผมก็ มาเลือกซื้อเลือกหามาหาเพิ่นโดยตรงเลยก็ได้ครับหรือว่าสิ โทรสอบถามเพิ่นก่อนเดี๋ยว ผมทิ้งเบอร์โทรไว้นี่เบอร์โทรเพิ่น081-839-9117นี่ครับโทรถามเพิ่นเลยนี่ นะครับสำหรับหลายๆคนที่บ่เข้าใจว่า เป็นหยังคือบ่บอกราคาผมก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือว่าเพิ่นขายเท่าไหร่นะครับนี่อยากฮู้โทรถามเลยครับ นะครับโทรถามเพิ่นเลยเบอร์นี้แหละครับ <laughs> นะครับผมมาชี้เป้าให้แล้วมาแนะนำให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือ เจ้าใช้ความสามารถเองนะครับผม <laughs> บ่แม่นว่าสิมาให้ผม อันนี้ เมื่อตัวนี้อันนี้คือผมจีเป่ากันผมโอเคผมไม่รีวิวขายคันนี้คันนี้คันนี้โอเคผมบอกราคานะครับสำหรับคันนี้ก็ 480,000 บาทครับสภาพนี้เลยนะครับนี่ เช็คจังซี่เลยนี่อันนี้คือผมบอกได้นะครับ 480,000 บาท นะครับแล้วท่านลูกค้าก็ นำมาติด ชุดยกนะครับที่ ชุดตัก นะครับที่ ตลาดแทรคเตอร์ชลบุรีนะครับอันนี้คือ ทางผม ถามว่ามีบ่สั่งให้ได้แต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็เพิ่นก็ รู้จักกันดีกับเฮียนะครับ ก็เลยเอามาติดที่นี่เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าก็อยู่บ้านอยู่ชลบุรีนะครับก็ติดเสร็จก็เอากลับไกลๆเลยง่ายๆดีนะครับผมก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม รถไถฟอร์ดนะครับ3สูบ ของผมจะเป็นเน้นเป็น3สูบนะครับ เก่านอกนะครับสภาพสวยๆเลยเนี่ย คือตอนยังไม่ทำก็เหมือนอย่างนี้ครับเนี่ยที่ผมว่าเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมคัดรถเข้ามาผม เอามาไม่เยอะนะครับไม่เหมือนเฮียแกเหมามาอยู่แล้วของผม คือสามารถคัดมาได้ผมเอาแค่ทีละคัน2คันหรือ3คันประมาณนี้ก็ รถสภาพสวยแน่นอนครับนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ 083-4544565 ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม